โอเคครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องขแมสปิกไทยครับ วันนี้ผมเอ่อมีเมนูเด็ดของกัมพูชามาฝากทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมากินเอ่อไข่ข้าวครับ ไข่ข้าว นี่คือไข่ข้าวของกัมพูชาที่คนกัมพูชาเขานิยมกินกัน แล้วก็เรามีหอยครับ เรามีหอยจุ๊บๆครับตัวนี้ครับ แล้วก็เรามีหอยที่คนกัมพูชาเขานิยมกินกันเอ่อพี่น้องทุกท่านที่มาประเทศกัมพูชาจะเห็นเขาขายตามเอ่อรถเข็นรถเข็นข้างทาง โอเค แล้วก็มีเอ่อลูกครับลูกผมสองคนก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดครับน้ำจิ้มรสเด็ด ทีนี้เราเริ่มกินกันเลย แล้วแล้วเราก็มีผักผักด้วย โอเค อ่ะ ลุย ลุยเลย ลุยไข่ข้าวก่อนเลย ไข่ข้าว อันนี้เรากิน
โอ้มันจะ
กินลวกครับไข่ข้าวนี้คือคือเอ่อเป็นอาหารที่นิยมของกัมพูชาครับ นี่ครับ อืม อืมเอาช้อนอ่ะ ช้อนอ่ะแล้วช้อนมา โยเปรี้ยโยเปรี้ยอร่อยครับ อืม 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 มีหอยจุ๊บ หอยจุ๊บที่หาตาม ตามบึง หาเองครับ อร่อย อืม อืมขัดมันเตี้ยขัดมันเจ็ด อืมกุยเนี่ยได้อืมขัดมันนี่มาเจ็ดทำมันมาที่กัมพูชาเขาเรียกลีฮาเหรอลีฮาครับอืมอืมมีทรงเครื่อง อืม นี่จิ้มกับน้ำจิ้ม เรากินกับข้าวก็ได้ครับ กินเล่นก็ได้ กินกับแก้ม แก้มเหล้าก็ได้ อร่อย อืม ไม่ครับ
តំណោះទៅ
ฮะ เนื้อปอก
ណាបកវា
อร่อยครับ แบบ
អឺថាវា
เผ็ด
អត់ឃើញរូបជាតិដល់ហង
อืม ไป อืม จิ้ม
មិនចា
น้ำจิ้มแล้วก็ซด
យំផ្លែមកនេះយំចកអូ
ចង់
ពេញហើយណា
វា
អឌីញ៉ាំ
វិញមានទឹកប៉ោងថៃ
จิ้มรสเด็ด
เยี่ยม มันจะจะทอด
ครับไข่ข้าวที่กัมพูชาก็ตกลูกประมาณ
จะ
เอ่อ สิบบาทไทย ลูกหนึ่ง
មកសក់មក
อืม อร่อยมาก
កុំគួយមើលមកគេ
ញ៉ាំកូនណាចាននេះណា
อืม
នេះទៅ
อร่อยไหม อร่อยเปล่า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
อืม แต่ ทุกท่าน อันนี้กิน
อร่อยมาก เออถ้าឆ្ងាញ់
กินน้อย
គឺមានតែដាក់មកទៅច្រើន
ๆอืม
បាយនៅលំចេះថឹកបាយបាយអត់តាន់ប្អូនទេ
อืม
ទៅស្លោឡបានកំដៅទេអត់ចេះកំដៅសម្លនេះគេទៅជៀនសាច់ជ្រូកជៀនពងទាវ៉ាវហើយនឹង
อืม
សុកវិចវិយនេះ
ต้องลองต้องลองทุกท่านต้องลองชิม รับรองอร่อยติดใจ
อืม ទៅអត់ស្មាណា
อืม
ម៉ែចេះញ៉ាំវាហើយមានហើយណាមានដាក់ចេះណាហឹមមានដាក់ចេះណា
อืม
ពីញីញីញី
ញ៉ាំហើយ
កុយ
ញ៉ាំនេះ ហើយអឺញ៉ាំចង់ញ៉ាំពងទាចង់ញ៉ាំពងទាតាឲ្យទៅមួយស្មាយកអត់អត់ទេអត់ចេះញ៉ាំ
កូន
อืม
ទេចេះញ៉ាំនេះហើយគោះនោះឲ្យទៅហើយឲ្យគោះឲ្យអូនតិចមើលគោះតិច
ไอตัวใหญ่หอย ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรผม <laughs> ผมไม่รู้จักเหมือนกัน อร่อย
คุณคือเคยจะไม่ออก
อืม แซ่บครับ บวกกับน้ำจิ้ม บวกกับผักชี อืม
เอ็ไม่รับเรีย เตี้ย ฮะ รับเรีย
ธรรมชาติครับ อืม อืม
เดี๋ยวพี่พี่ฮะ
ต้องเผ็ดๆครับต้องน้ำจิ้มเผ็ดๆอร่อย
เปีย โอน เปียโอน เปีย
ពេញ
โอน ได้เลย แม่รับยืมมือฉัน ลูกอมไอ้ลูกอมอ่ะจะได้เนี่ยลูกใจเนี่ย
อืม จิ้มก็เผ็ดพอดี
อืม
อร่อย อืม
อืม อืม
ฮ่า
อืม
นี่ลูกสาวครับ มันชนะไหมคน
บวน
เก้าขวบครับ นี่ลูกสาว
មួយ
คนคนที่สอง
មួយ
สิบ สิบเอ็ดขวบแล้ว โอเคครับ เอากินหอยจุ๊บก่อน ถ้าทุกท่านเอ่อพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวที่กัมพูชาก็สามารถติดต่อผมได้ครับ เพื่อที่จะสอบถามเอ่อที่ท่องเที่ยวหรือว่าทุกท่านจะให้กับผมเอ่อพาเที่ยวที่กัมพูชาผมยินดีรับใช้พี่น้องคนไทยทุกท่านให้เที่ยวเอ่อท่องเที่ยวที่กัมพูชาสนุก
เออนี่
สามารถติดต่อ
นี่นี่
ตามเบอร์โทรศัพท์ตามเบอร์โทรศัพท์ผมผมได้ครับ แล้วเกิด
ทำงาน
มีคำพูดอะไรที่พูดผิดพลาดตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขอโทษพี่น้องชาวเอ่อคนไทยด้วยครับ
นะ
เพราะว่าพูดไทยไม่ค่อยเก่ง แต่ก่อนผมเคยไปเที่ยวที่เอ่อไปทำงานที่ประเทศไทย ผมไปทำเป็นกรรมกรที่เมืองไทยก็หลายปีอยู่ครับ สิบปีกว่าแต่ตอนนี้มาทำงานที่กัมพูชา
อืม
สามสี่ปีแล้ว ก็ภาษาไทยเริ่มลืมบ้าง <laughs> อ๋อก็ถ้าใช้กินหมดนี่ก็ใช้เวลานาน <laughs> ก็ต้องขอลาพี่น้องคนไทยทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าผมจะมีอาหารดีๆแปลกๆมาฝากทุกท่าน ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยช่วยกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆแปลกๆอีกจากกับผมเอ่อในช่อง Khmer Speak Thai นะครับ โอเค งั้นผมขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปวิดีโอของอร่อยๆฝากพี่น้องคนไทยทุกท่านให้ได้ดู <laughs> ได้น้ำลายไหลอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายยังตาบัดเลย
อ๋อ สุดท้ายกินหอยตัวใหญ่อืมครับ
ว้านี่มีใบสลัด
นี่อันนี้มันมึกนี่เข้าไปนะ
เอาบายบายเลยบายบาย
บ๊ายบาย
บาย